เพื่อนๆดูหว่านแหจ้ะ นี่กำลังขึ้นมาแล้ว ดูติเต็มแหเลยอ่ะ นี่เพื่อนๆเห็นไหมเต็มเลยนั่นนะปลาเต็มจอมเลย นี่จ้ะ ดูสิอย่างเยอะเลยจ้า โคตรเยอะ
สองคนไม่มีปัญญา
จ้ะ โอ้โหอย่างเยอะเลยจ้า ดูสิ ดู
ดึก
ดู
แป๊บนึงนะวางก่อน พักก่อน
หนาม ดูจ้าดูเลยนี่
เอาตาย
นี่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 โอ้โห ไม่รู้กี่โล โอ้โหจ้าโอ้โหวางเลยป่ะ ดูจ้า
เลยแล้ว10 โลอ่ะ40
แต่โตมันไม่ใหญ่
จ้าโอ้โหดูเลยจ้านี่ ยังเยอะเยอะมากมาก โอ้โห ดูจ้า โอ้โหตายตายเยอะมากเลยเยอะมากเลยเนี่ยเต็มแหงแต่จอมลงไปเลยอะ ดูดิ แน่นไปหมดเลยอะมีแต่ปลาข้างในเนี่ยดู นี่
แต่ตัวไม่ใหญ่
จ้า เราไม่เคยได้แบบนี้เลย
เดี๋ยวไปเทที่บ้าน
จ้ะ